กุศลก็คือจิตที่ดีจิตที่งามจิตที่จะทำให้เกิดประโยชน์ไม่ตกต่ำเพราะถ้าไม่เกิดกุศลแล้วอกุศลก็จะเกิดขึ้นอกุศลก็จะทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากอกุศลก็จะทำให้อยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสซึ่งก็จะเป็นที่มาของบาปของกรรมและของการตกต่ำและไม่มีวันพัฒนาเป็นความมืดบอดดังนั้นบรรดาผู้คนที่มีบุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเคยเกิดมาเป็นมนุษย์และต้องขึ้นไปเสวยสุขบนสวงสวรรค์ ก็จะได้ระลึกว่าวันนี้เป็นวันพระเป็นวันอุโบสถศีลเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับการ ผูกพันที่เรียกว่ายังมีความต้องการในการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสยังมีสถานะสภาวะที่ไม่แตกต่างจากมนุษย์เพียงแต่มีกายที่ละเอียด มีกายที่ไม่สามารถมองด้วยเห็นด้วยตาเปล่าด้วย ตาของมนุษย์แต่จะเป็นกายทิพย์ที่สามารถเห็นกันเองได้และเป็นผู้มีจิตใจอันบริสุทธิ์นั่นก็จึงเป็นการพัฒนาวันพระนั้นก็จึงเป็นวันที่เราเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนสวงสวรรค์จะพากันทำบุญงามความดีจะพากันรักษาศีลจะพากันที่จะฟังธรรมผ่านทางการทำในสิ่งที่เป็นกุศลนั้นถือว่าเป็นการพัฒนาและเป็นการระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ต่อบรรดามนุษย์ที่ได้เคยบำเพ็ญเพียรมามนุษย์ที่ได้เคยรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนาและได้เคยประพฤติปฏิบัติให้ได้เกิดผลจนกระทั่งไปอยู่บนสวงสวรรค์ก็จึงยิ่งเห็นความดีและเห็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะทำจิตให้เป็นกุศล